สวัสดีค่ะ เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง เช่น ฟืนหรือถ่าน ต้องใช้แก๊สออกซิเจนช่วยให้ไฟติด แก๊สออกซิเจนมีอยู่ทั่วไปในอากาศนี่เองค่ะ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าเมื่อเกิดการเผาไหม้แล้ว แก๊สออกซิเจนยังคงอยู่หรือไม่ หรือว่าหายไปไหน ดูจากวิดีทัศน์ต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
เราจะมาตรวจสอบอากาศทั้งก่อนและหลังจากการเผาไหม้ของสารในหลอดวิเคราะห์แก๊ส ก่อนอื่นเราจะวัดปริมาณแก๊สออกซิเจนในอากาศก่อนการเผาไหม้ ปริมาณแก๊สออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ 21% มาดูปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนการเผาไหม้ มีอยู่ประมาณ 0.03% ต่อไปจะมาตรวจสอบอากาศหลังการเผาไหม้ ปริมาณของแก๊สออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ 17% ปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกินขีดระดับสูงสุด 1% เปรียบเทียบปริมาณกับช่วงก่อนที่จะเผาไหม้ สัดส่วนของแก๊สออกซิเจนลดลง แต่ปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น
การลุกไหม้เชื้อเพลิงทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากๆ ก็เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ได้ ฉะนั้นเมื่อมีการเผาไหม้ต่างๆ เราควรต้องเตรียมการสำหรับการถ่ายเทอากาศให้ดีนะคะ มิฉะนั้นแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ อย่างเช่นการติดอยู่ในอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ สวัสดีค่ะ